ข่าวดี นายกเปิดตัวโครงการ สุขกาย สบายกระเป๋า จับมือสี่หน่วยงานยกระดับบริการทางการแพทย์ลดค่าใช้จ่ายประชาชน โครงการนี้จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นจริงหรือ มาดูกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาได้มีการเปิดตัวโครงการสำคัญที่จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อพวกเราทุกคนนั่นคือโครงการ สุขกาย สบายกระเป๋า ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู รวมกับ สี่ หน่วยงานหลักได้แก่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.กระทรวงสาธารณสุขและสมาคมโรงพยาบาลเอกชน โครงการนี้มีเป้าหมายหลักคือการยกระดับบริการทางการแพทย์และลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันที่ค่าครองชีพสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ทำเนียบรัฐบาลท่านนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของระบบสาธารณสุขของประเทศและความจำเป็นในการลดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลเนื่องจากโรงพยาบาลรัฐมีผู้ป่วยจำนวนมากในขณะที่โรงพยาบาลเอกชนมีค่าใช้จ่ายสูง โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย Quick Big Win ของรัฐบาลที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและมีผลกระทบในวงกว้างโดยมีแนวทางหลักคือให้โรงพยาบาลเอกชนเปิดเผยรายการยาและค่าใช้จ่ายต่างๆเพื่อให้ผู้ป่วยมีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อยาได้ง่ายขึ้น แล้วมันจะช่วยเราได้อย่างไรโครงการนี้จะช่วยให้เรามีทางเลือกมากขึ้นในการซื้อยาไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาลหรือร้านขายยานอกโรงพยาบาลซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษาพยาบาล แต่เดี๋ยวก่อนโครงการนี้ไม่ได้มีแค่โรงพยาบาลเอกชนเท่านั้นที่เข้าร่วมยังมีร้านขายยาอีกมากมายที่พร้อมให้บริการโดยอย.ได้ขึ้นทะเบียนร้านขายยาแล้วกว่า สามพันสี่ร้อย แห่งและยังมีบริการ Telepharmacy ที่ขึ้นทะเบียนกับสภาเภสัชกรรมอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือโครงการนี้คาดว่าจะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนได้ไม่น้อยกว่า สามหมื่น ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาและยกระดับการบริการสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพโปร่งใสและเป็นธรรมมากขึ้น นายกได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้และเชื่อมั่นว่าความร่วมมือระหว่างภาครัฐและสมาคมโรงพยาบาลเอกชนจะทำให้ระบบสาธารณสุขของไทยเข้าถึงประชาชนทุกคนและสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวต่างชาติและนักลงทุน หลังพิธีเปิดนายกและคณะยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการโรงพยาบาลเอกชนและร้านขายยาเพื่อทดลองใช้บริการต่างๆภายใต้โครงการ สุขกาย สบายกระเป๋า อีกด้วย คำถามชวนคิดโครงการนี้จะช่วยแก้ปัญหาค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้จริงหรือไม่ ท่านคิดว่าโครงการนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไร มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ